สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับเดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับหลังจากพักหยุดมา สอง วันนะครับพี่ๆเพราะว่าในรอบ ไอ้ วี ไอ พี นะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับผม ก็สำหรับนะครับผล นะครับผม จะเอาผลของวันที่ สิบสี่ นะครับก็คือวันศุกร์นะครับพี่ๆเนาะมาสรุปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ก็นะครับอันดับแรกนะครับผมจะบอกว่า วันศุกร์นะครับผมให้แนวทางผิดรอบนะครับพี่ๆก็คือเนี่ยในรอบเช้าที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นแนวทางรอบบ่ายและรอบบ่ายเป็นแนวทาง เป็นแนวทางรอบเช้านะครับพี่ๆ นะครับถ้าเกิดเนี่ยครับผลนะครับ ผลที่ออกเนี่ยในรอบเช้าเนี่ย วี ไอ พี ก็จะมา แปดสี่ ตรงๆนะครับผม เนาะนะครับ แต่ถ้าใคร ถ้าใครเอาแปดไปวิ่งรูดนะครับเนาะก็ จะเข้าไปที่ หนึ่งแปด นะครับส่วนสองนี้ไม่มีนะครับสำหรับนี้อันนี้สรุปผลรอบเช้าก่อนนะครับพี่ๆ นะครับส่วน นะครับในรอบบ่าย นะครับในรอบบ่ายเนี่ยถ้าเกิดใครรูดสี่ นะครับถ้าเกิดใครรูดสี่นะครับ ก็จะเข้าไปที่ สามสี่สี่สาม นะครับในรอบปกตินะครับเพราะว่า ผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับสลับ สามสี่สี่สาม นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับก็เด้งบนเด้งล่างเลยเพราะว่ามา สี่สาม กับ สี่ศูนย์ นะครับผมเนาะก็ ในใต้คลิปนะครับในใต้คลิปผมคอมเมนต์ไว้อยู่นะครับพี่ๆว่าผมลงแนวทางผิดรอบนะครับเราต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเนาะนะครับ แนวทางรอบเช้านะครับเป็นแนวทางรอบบ่ายนะครับพี่ๆแนวทางรอบบ่ายเป็นแนวทางรอบเช้านะครับในสูตรนะครับที่ผมคิดคำนวณให้นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ๆ นะครับ ก็ส่วน นะครับส่วนแนวทางนะครับของวันจันทร์นะครับพี่ๆวันนี้ไม่พลาดนะครับวันนี้ไม่พลาดนะครับผม แนวทางวันจันทร์นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับฟังด้วยนะครับผม ก็นะครับสำหรับในเด่นในรอบเช้าก็จะเป็นที่ เลขสามนะครับผมแล้วก็เลข หก นะครับ สายวิ่งนะครับผม สายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดนี้ ผมให้ไปที่เลขหกสลับในรอบเช้านะครับ ก็เด่นสามนะครับก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามหนึ่งนะครับผม สามสี่ สามเจ็ดนะครับ ส่วนหกนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็หกแปดนะครับ ส่วนในตัวเจาะ ตัวเจาะนะครับผม ตัวเจาะเด่นสามผมให้ไปที่ สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ดแล้วก็สามหนึ่ง นะครับผมส่วนหกนะครับผมให้ไปที่หกศูนย์ แล้วก็หกสาม นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบเช้า ส่วนเลขสามตัวนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ ก็จะเป็นที่ สี่ สาม เจ็ด สี่ หก ศูนย์นะครับผม นี่เลย ส่วนแนวทางรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่ หก แล้วก็หนึ่งนะครับพี่ๆหกแล้วก็หนึ่งนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมในรอบบ่ายนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับ เด่นหกนะครับก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเก้านะครับผม ส่วน วิ่งรูดที่หนึ่งนะครับตัวเด่นก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนในตัวเจาะ ตัวเจาะในรอบบ่ายนะครับตัวเจาะ ตัวเจาะผมให้ไปที่หกสี่นะครับ หกสองนะครับผม หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม ก็ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับก็จะเป็น หนึ่งหกสองนะครับ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดนะครับพี่ๆ นะครับก็ขอให้มานะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆขอให้มาตรงรอบนะครับพี่ๆเนาะสำหรับสลับรอบเช้ารอบบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็คอมเมนต์ใดนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ที่ยังไม่ได้ตอบผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ติดธุระนะครับพี่ๆติดธุระนะครับก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆนะครับผมเนาะแล้วก็ในแนวทางในกลุ่มก็แนวทางหวยรัฐบาล เวียดนามหรือแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงให้นะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมทุกๆคนนะครับกราบสวัสดีครับ